ช่อง Manta and Milin Family นะ
วันนี้เราจะมาเล่นเกม
ฟรีไฟอันนี้คือรหัสรอง
บอม
รหัสรอง
มีรหัสอันนี้แต่ไม่ใช่ของเรา
เดี๋ยวโดนแบน วิ่งหาปืนเลย เฮ้ยขอหาของวะ
น้องนี่แหละ ไอ้ไม่มีปืนเลยนะน้องมีปืนอยู่แค่อันเดียวนะ
พี่จะไปเปิดตู้มิตามมา เพราะมันมีของเยอะมากเลยนะแต่ตอนนี้เรายังเปิด ยิงใครเหรอมิ
ป่าน้องจำไม่ได้เฉยๆว่ามันต้องเล่นยังไง
มีใครเว้นวะ เบิบ
แต่น้อยยังของเราใช้ปืนเหมือนเดิมนะ โอ้ยอย่าแย่งของหนูยังไม่ได้ปืนเลยน้องได้ปืนแค่อันเดียว
อันนี้มันที่ใกล้ ได้ปืนแต่เกลือทั้งนั้นเลย มีแต่ปืนเกลือเกลือ เกลือเกลือ เกลือเกลือ ไปบวกเลย เข้าเลยครับไม่เกรงใจใครหรอก ที่ลำเกต เก็บมาเอาเกตปืน เสียคน แตกหนึ่ง แตก มีคนเข้าหลังเรา พี่วิ่งยิงคนหมดอะใครมาก่อน เอาให้ตายสวย เฮ้ย
เพราะว่าน้องให้
หรือว่าอันนี้พี่ช่วยนะ
Double kill.
จะเสียงดังหน่อยนะเพราะว่า
หมดอะ
นี้ไปเปิดตู้กันเร็ว เปิดตู้รับอ่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดตู้รับกันนี้ เปิดตู้รับ
รอแป๊บนึงเริ่มปล้นได้พี่เขาบอกว่าเริ่มปล้นได้
ก็อันนี้เลยเราจะมาปล้นแล้ว
มีกุญแจเหรอ
อืมพี่มี เปิดแล้ว เก็บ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 ของเก็บของกันเก็บเก็บ เก็บของเลย
นี้เดี๋ยวมึงซื้อของ
น้องฆ่าไปสองแล้วพี่ฆ่าไปเท่าไหร่
สองเอง เก่งเหมือนกันนะเนี่ย มิไง ช่างมาบ้านทุกคน
ก็เป็นของคนไง ขออภัยนะคะที่เสียงดังนิดหน่อย
ช่างมาบ้าน
พอดีว่าประตูบ้านมันพังใช่ป่ะพี่
อือ
ก็เลย เสียงดังนิดหน่อยก็ขออภัยด้วยนะ
สไปเดอร์แมนมิเดี๋ยวดูสไปเดอร์แมนนะสไปเดอร์แมนฟิว
ตอนนี้คือจะบอกเลยให้นะว่าไอพีหาย
เอาดู อยู่นี่ หา อย่าหมุนเร็ว เออสลับปืนได้ไหม มิหยุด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 
นี่ก็ทิ้งปืนมั่งแล้ว
ไม่เอาเอาพี่เอาปืนข้างบนน่ะไม่เอาปืนนี้
น้องน้องน้องจะไม่เอา
พี่เอาปืนข้างบนอย่า
ไม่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 
ไม่เอา
no
งั้นพี่ไม่เก็บ
มันก็ไม่ต้องเก็บไป อยากกินเห็ดอ่ะ
เห็ดนี้มีพิษพี่กินเอง
ฮะ
เห็ดนี้มันมีพิษพี่กินเอง
โอ้ย เหมือนกันนะ
วิ่งหาคนเลยวิ่งหาคนเลย เอาห้าวเลยมิยิงใคร
เห็นคน
ไหนวะ แต่ยัง ไอ้ปืนที่มิลินใจมันคือปืนยิงใกล้ มาเก็บปืนนี้มาเก็บปืน เก็บปืนเลย มิลินมิลินต้องเก็บปืนนี้ ใช่แล้วก็กระสุนนี้แล้วก็กดตรงนี้แล้วถ้าส่วนสีแดงๆก็ทิ้งเลยโอเค ทิ้งไม่อย่าทิ้งปืนนี้ปืนนี้ดีมากเลย
ก็พี่อยากได้ไม่ใช่
ไม่เอาแล้ว
เหรียญเหรียญ
มีเหรียญอ่ะเก็บ มาเอาเหรียญเร็วมีมาเอาเหรียญ
เราไม่เอา
แม่เก็บ
เก็บยังไงวะ
คลิกดิ ได้แล้วใช่ไหมปะ
กี่เหรียญก็ไม่รู้ห้าร้อย
นี่กดตรงนี้แล้วก็กดตรงรูปปืน มันจะรีกระสุน แล้วก็ถือมีดถือมีด มันจะวิ่งเร็วขึ้น ปล่อยมือได้เลยปล่อยมือได้
แล้วน้องก็เผลอใช้มีดฟันอ่ะ
มาเก็บ airdrop เร็วตามมา โดดด้วยโดดด้วย
ลงรถไหมพี่
โดดด้วยถ้าช้าโดดด้วย
มันไม่ช้า แอดอฟแอดอฟแอดอฟ
เก็บเก็บเก็บรีบเก็บ เดี๋ยวโดนพี่แย่งนะ ได้อะไรบ้างนะ เออ มิลินได้ของดีนะเนี่ยได้ได้ที่ดีด ดีดไปไหนก็ได้
จริงเหรอ
อืม
ไหนวะ ท่านกระโดด
เออ อันนี้คน คนอื่นเขาเรียกว่าที่ดีดมิลินต้อง จับไว้วัวไว้นะถ้ามีคนมานี่ก็จะได้แบบกดตรงนั้นแล้วก็ ตั้งไว้ตามคน
ไม่เอา
ไม่ดีเหรอ
ไม่ชอบให้พี่ตั้งไอวอลให้ยังดีกว่า
มีเข็มชุบชีวิตมีเก็บเร็ว เออ พอมีตายปุ๊บมินึงก็เกิดใหม่ได้
หนูใส่เกาะเลเวลสี่
วิ่งเลย
กินกินเห็ดกินเห็ด รอรอน้องก่อนพี่น้องกินเห็ดอยู่
เร็วเร็วพี่ขึ้นรถรอเพราะว่าเราต้องเข้าวงแล้ว วงมาแล้ว นั่ง
ค่ะ โอมาจริง
เอดอก
ไม่เอา
พี่เอา
เดี๋ยวน้องขับนะ น้องขอเป็นคนขับบ้าง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่ขับเอง ไปขับอีกคันไป
ไม่เอาไม่เอา ให้น้องขับอีกคันหน่อยได้
น้องขับตามพี่มา
เอาไป
เสีย มีคนมีคนลงลงลง
กระสุนมัน
กระสุนหมด
อยากฆ่า
มันไม่มาฆ่าตัวนี้เร็ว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  ยิงเลยไม่ยิงเลยมันที่เผลอเลย ยิง สวย
พี่ฆ่าไปกี่ตัวแล้วล่ะ
สี่
แล้วก็สี่ เหมือนน้องจะรู้สึกว่าน้องมันมีคนแบบ เรียกคน
มันก็แตก พี่เห็นว่ามีคนอยู่แถวนี้วะ แต่ตอนนั้น มิลิน เออยิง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  เยี่ยมเลย แดงแดงนะจ้ามาห้าว มาสเตอร์แดงๆนะทำไม่ได้ ฟิว
พี่ฆ่าไปกี่ตัวแล้วอ่ะ
ห้าตัว
น้องฆ่าไปหก กระสุนน้องจะหมดที่
ครับพี่พี
โอ้นะ น้องขอ
อุ้ย หลายตัวมาก สวย
อืมกระสุนหมดแล้วอ่ะ
เก็บศพเก็บศพ
ว้ายวงวง
นี่วิ่งเลย
อะไรพี่อะ
ซื้อกัน
พี่เข้าวงแล้ว
ถ้ามันถ้าเกิดถ้าเกิดว่าจะเทียบกับไม่แก๊สอะนะไม่แก๊สซื้อกันก็
เออ
ไม่แก๊สไม่แก๊สซื้อกันเจ็ด
จะแตก
เจ็ดหมื่นถึงแปดไม่แก๊สนะ อันนี้แก๊ส
กระสุนจะหมดแล้ว
ก็ต้องถอยลงมา
มีไม่มีกระสุน เอ อาร์ เลย
เพราะว่าราคาถอยก็หก
สวยได้ละ
หกสิบแต่ว่าชั่วโมงนี้แก๊สแม่งก็ไม่ค่อยมีใครเอา แต่ว่าแต่ว่าผมซื้อได้ผมทำตลาดเล่นๆทำงานอะเหมือนซื้อได้ ห้าหมื่น กรุงเทพก็มีรถอะ
โคโน่มิกกลางโคโน่ ที่ช่วยมิกตลอดเวลา
ของพี่พี่อะมันราคามันสูงแล้วมันราคามันชั่วโมงนี้มัน ชั่วโมงนี้ราคามันยุ่งวุ่นวายหมดเลย
มีรีบวิ่ง กระสุนหมดมิกก็ตรงนี้ นี่อันนี้กระสุนจะหมดก็กดตรงนี้ไม่ใช่คน ต่อหน้าเลยเหรอ
อะไรต่อหน้า
มันยิงพี่ต่อหน้าต่อตา
ใคร
คนเนี่ย เรามายึดยึดพื้นที่ก่อน ถ้าเรายึดพื้นที่ได้คือ เราชิวเลย
พี่น้องขอน้องขอ
ยิงเลยนะสุดท้าย ยิง สวย
โอเคเดี๋ยวผมบอกทีมงาน
ฆ่าไปกี่ตัวแล้ว
เก้า
โอเคเก้าตัว ที่ฆ่าไป
อันนี้คือมาดูมาคนเดียวใช่ไหมเคสเดียวใช่ไหม
สิบสี่
ข้าวเยอะจัง
พี่วิ่งค่ะวิ่งค่ะ
หนูหาพี่ไม่เจอ
อ๋อมาด้ากับ ฮอนด้า
ตามตามลูกศรยิงไป ข้างล่างนี้ยิง มาเลย สวยหมดไทยพี่ขอแล้วกัน
อีกสามสิบตัว สุดท้ายพี่ พี่หายเหรอ
พี่อยู่ข้างบนนี้
อ้าวทำไมพี่ไม่รู้อ่ะ
อืม
มันขึ้น silver แล้ว โกแล้ว
โกแล้ว กูดูพี่เด้งรัวๆเลย ที่หนึ่ง
ใคร ใครใครชนะ
เราไง
พี่ชนะน้อง พี่น้องขอลองชวนเพื่อนน้องหน่อย มันออนไลน์นะพี่แต่มันหาย
นี่เราไปเปลี่ยนอ่ะตอนนี้เราก็เล่นเกมเจ็ดเกมหนึ่งแล้วนะ เราเดี๋ยวเรา
เราชนะนะคะทุกคน
เราลองไปเล่นอันเนี้ยผมแรงวันนี่นี่นี่รหัสเราจริงๆ
พี่น้องขอลองชวนเพื่อนน้อง
เดี๋ยวผมไปเล่นรหัสหลักดีไหมอ่ะ ดีไหมมิ พี่ไปเล่นรหัสหลักก่อนนะ โอเค เดี๋ยวผมไปเล่นรหัสหลักก่อนนะ ไปละ เดี๋ยวผมตัดตอนเข้าซะก่อน ไม่ให้ดูนะ
เอ๊ะ
อ่าตอนนี้ผมเข้ารหัสหลักไปแล้ว
จะอัดอะไรต่อ
นี่นะ รหัสผมก็เป็นแบบนี้นะ
จะอัดอะไรต่อ
เดี๋ยวผมให้ดู ยู ไอ ดี นะแล้วทุกคนไปแอดเลยนะนี่นะ ตรงนี้นะเดี๋ยวผมเขียนให้ นี่นะนี่นะนี่นะ ที่ผมวงกลมนี่นะ ยู ไอ ดี เนี่ย โอเคไหม
โอเคนะคะทุกคน อ่าต่อไปก็ของน้อง
วันนี้แหละครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
ดู ยู ไอ ดี ยังไงวะ
อ่าเดี๋ยวผมให้อ่ะเดี๋ยวค่อยปิดคลิปแล้วกันเดี๋ยวผมให้มิลินดูเดี๋ยวผม ดูให้ดู ยู ไอ ดี มิลินนะ ก็นี่เลย นี่
วงกลมวงกลม
ยู ไอ ดี นะ
มาแอดก็เล่นกันได้นะคะ เดี๋ยวรับเพื่อนให้นะ
ผม
ใช่ไหม
เห็นนะ
ใครสนใจแอดมาได้นะคะ UID วงกลมไปให้แล้วนะ
บ๊ายบาย แป๊บหนึ่งนะค่อยปิดคลิปแล้วกัน บ๊ายบาย